สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลายสบายดีบ่ค่ะบ่ได้พ้อกันโดนนานแล้วเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ค่ะบ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ทำงานหลายเมื่อยจ้าพี่น้อง ช่วงไอ้ว่างหันแห่งไงนี่ยังเทศกาลโพสอีสเตอร์นะแฮ่งบ่มีเวลาอิหยังคักเลยทำงานเจ็ดมื้อล้วนๆเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นว่างหันเป็นช่วงเทศกาลกินไข่เขาเนาะแต่ว่า Yay Yao บ่ทันได้เอามาลง อันเขากินไข่แล้วเขาก็จะกินเนี่ยพวกขนมลูกอมต่างๆ ของหวาน ของหวานบ้านเฮาบ่มีดอกมีแต่พวกลูกอมน้ำตาลล้วนๆจ้ะมื้อนี้ Yay Yao ก็เลย อันไปลอยมาไปลอยมาเขาเจ้าเอาเฮ็ดไว้ในไข่เป็นรูปไข่เนาะ Yay Yao ก็เลยไปลอยมาเป็นรูปไข่แบบนี้ล่ะแต่ว่ามัน <laughs> ก็จะพี่น้องต่อบางหันพ่อใหญ่เรามาจอบเบิ่ง จักอิหยังแล้วเรามาจอบเบิ่ง <laughs> ต่อต่อพี่น้อง บัดนี้อันสิพาอัน มาแกะเบิ่งเนาะมาแกะเบิ่งข้างในว่าขนมลูกอมซุมนี้มันมันเป็นอิหยังแหน่ทางในอยู่ข้างในนะจ๊ะรสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ Yay Yao ก็ลอยมาหลายเติบอยู่จ้ะ มามาเบิ่งนำกันจ้า ได้ค่ะมาเบิ่งบาดนี้ว่าจะมีอะไรแหน่ขนมหลายอันได้อค่ะ อันที่หนึ่งก็อันนี้คือ อะไรเอ่ยไม่มียี่ห้อมีอยู่ มันเขียนว่าอีหยังเนี่ย เขียนว่าหยังอ่านยากอยู่ละอีหยังละ เฟเซอร์ไมอีหยังละเปิดเบิ่งได้จากข้างในมันเป็นอีหยังเนาะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตพี่น้อง เนี่ย ข้างในคือสิเป็น ไส้เดี๋ยวเปิดเบิ่งอุ๊ย ข้างในเป็นรสมิ้นท์จ้ะพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว หวานหวานหวาน อันที่สอง อันที่สองนี่ก็เป็นช็อกโกแลตคือกันจ้าเนี่ย แต่ว่าข้างในจะมีอีหยังแกะดูหน่อยสิ แตกอีกพ่อพี่น้อง ข้างในบ่มีจ้ะข้างในเป็นช็อกโกแลตธรรมดา เอาแล้วเราชิมไปอันนึง โอ้ยขออนุญาตไปเอา บาดทิชชู่กันนะ เช็ดมือก่อนจ้ะ โอ้ยเหนียวตุยๆหวานไง ต่อมาก็เป็นอันที่สาม อ้าว ยี่ห้อเดลิซี่ว่าซั่น ดูแซ่บบ่ อยู่บ้านนี่เมืองนี่เขากินแต่ช็อกโกแลตจ้ะบ่มีหยัง ช็อกโกแลตคือกันจ้ะพี่น้องคิดว่าทางในก็สิบ่มีอิหยัง ข้างในก็สิเป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นยี่ห้อเดียวกันไม่แกะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันจ้ะเป็น ข้างนอกเป็นลบคิดว่าจะเป็นยังไงมาดูกัน ตันตันตัน ข้างนอกเป็นรสมิ้นจ้ะพี่น้อง อืม ข้างนอกนี่คือสิเป็นรสมิ้นแต่ว่าข้างในนี่คือสิเป็น เป็นไรมาดูกันจ้ะแกะดูเลย ข้างในก็เป็น นี่ไงเป็นน้ำตาลเคลือบเหนียวเหนียวจ้ะ เนี่ย เขาเอิ้นโคลาเนาะอ๋อยายเยาสิซิมอีกอ่ะ อืมรสมิ้นใส่โคลาเนาะ อันนี้เป็นอันเดียวกันเนาะเราก็จะไม่แกะ ต่อไปก็จะเป็น แดมมาสั่งดามมาซื้อดาม เอาของหวานมารอพี่น้องเนอะมากินน้ำกันอ้วนๆข้างในยังนี่ก็เป็นช็อกโกแลตอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้างในมีหยัง อ้วนกัน ไม่มีอีหยังจากช็อกโกแลตเฉยๆอันนี้ก็คือคิทแคทบ้านเราก็มีขายเนาะ คิทแคทบ้านเราก็มีขายแบบมินิจ้ะอันนี้นะ อันนี้พกพาสะดวกเพราะว่า เวลาไปใส่มาใส่ก็อยากกินน้ำตาลก็เขาก็พกไปกินน้ำเนาะ มันจะเป็นสอง เป็นเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเฮาละจ้ะมีสองอันอยู่ในซองเดียวกัน ใส่ในก็จะเป็น มีเวเฟอร์ เวเฟอร์เล็กน้อยเนาะ อืม กินพี่น้องกิน หวาน หวานครับ อันนี้ก็เป็นลูกอมคล้ายๆ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะเนี่ย เอ็ม แอนด์ เอ็ม โอ้ย คล้าย เอ็ม แอนด์ เอ็ม จ้ะ อืม นะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนาะ แล้วก็ใส่ถ้วยไป เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันนี้ก็เหมือนกันไม่แกะ อันนี้มองเห็นอยู่ว่าต้องแกะนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้นะเป็นรสส้มจ้ะ ส้มจี๊ดเลยเนี่ย เนี่ยส้มคักส้มแน่เลยจ้ะเนี่ยข้างในก็เป็นไอ้ผงผงคือบ้านเฮาน่ะอมร้ายกับบ่ไหวนี่อันดาดลิ้น กัดลิ้นพุ่นละเนี่ย อันนี้เป็นอะไรหนอมาดูกันหน่อย ว่ามันคืออะไร แตดแตด แต่แดแดแต่แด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 เตาเตา เป็นคือวิตามินซีบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องเลยเห็นไหม อืมคล้ายๆวิตามินซีเนาะเป็นคือกันเมื่อทุกอันเนาะ อืม อืม เนี่ย หมดซองพี่น้องเอ้ย เป็นคือกันหมด หลายกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยแบบตักแบบหยังก็มีอยู่แต่ว่าอันบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะเวลาไปร้านขายกันอัน อันพวกขนมทอฟฟี่นี่ เป็นแบบตัก รสส้มคือคืออันวิตามินซีบ้านเฮา อันเดียวกันกันนี่นะบ่แกะ ตัวนี้เฮาสิมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เปิดดูซิข้างในมีอะไร แผ่นแป้น เป็นลูกอมจ้ะเป็นลูกอมแบบอ่า รสส้มเนี่ย เป็นซ่าๆจักหน่อยนะ อมแล้วสิใสๆเดี๋ยวยายเย้าสิลองอมมึงนะ ส้มแท้แน่นอนพี่น้อง อืม อันต่อไปก็เป็นยี่ห้อลอนโล่ค่ะ อันนี้จะเป็นเนี่ย คล้ายๆกะละแมแต่ว่าแข็งนะพี่น้อง สวีเดนเอิ้นโคลา เป็นลูกอม รสหวาน พออ่ารสชาติคล้ายๆอันน้ำตาลผสมกะทิคล้ายๆกะละแมคล้ายๆนี่แหละจ้ะเนี่ย หวานดีแท้ อันเดียวกันอันนี้เรามาแกะ ต่อไปอันนี้เมืองไทยเฮาก็มีด้วยจ้ะเนี่ย เวเทอร์ออริจินอลนี่จ้ะ มาแกะเบิ่งข้างในเป็นยังไงเนาะ เนี่ยตัวนี้ก็คล้ายกันเนี่ย ตัวนี้จะแซ่บจะเป็นใน น้ำตาลผสมนมผสมเป็นคาราเมล แซ่บแบบพี่น้องอันนี้ อันนี้อันเดียวกัน เอามาแกะเนาะอันเดียวกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นคล้ายกันแต่ว่า เขาห่อคนละอย่างกัน เปิดเบิ่งดูข้างในเป็นไง ห่อคนละอย่างกันพี่น้อง คล้ายๆกันจ้ะ แต่ว่ารสชาติอาจสิแตกต่างกันหน่อยนึงนะ ตัวนี้สีเข้มกว่า ต่อไปก็เป็นไข่จ้ะเนี่ย อันนี้เป็นของแท้คือเทศกาลกินไข่เนาะเรามีไข่ห้าลูกวันนี้จ้ะ เวลาสีสันแตกต่างกันไป เราจะมาแกะดูว่าข้างในคืออะไร อะไรอยู่ข้างในไข่ พี่น้องเอ๋ย ไข่ช็อกโกแลตว่าสั่น ไข่ช็อกโกแลตพี่น้อง น้องเรียกอยากหูจักมาเบิ่งเด้อมีคนอยากเห็นว่าข้างในมันเป็นอีหยังแน่ ลูกอมบ้านนี้มันเป็นยังไง มันคือเขาลัดซองบ้านเฮาบ่นี่เด้ ช็อกโกแลตรูปไข่พี่น้อง ข่อยบ่กินร้านเนี่ยเขาค่าอมลูกอมเขาอันนี้คือกันเนาะ เราก็มาแกะ อันนี้เราแกะไปแล้วนะ บัดนี้ก็สิเป็นพวกเหรียญต่างๆนี่ก็คล้ายๆบ้านเฮาแล้วจ้ะนี่ เหรียญสองยูโรว่าซั่น Yay Yao สิแกะเบิ่งมันเป็นจั่งใด เรือเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นเหรียญล่ะจ้ะเฮ็ดเป็นเหรียญแล้วก็อัน เอาพวงมาอันเอาสายมารัดเป็นอันเป็นของรางวัลเป็นอันคล้ายๆเหรียญทองเวลาแข่งกีฬา แข่งกีฬาต่างๆได้เหรียญทองแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าก็เอามาอัน เฮ็ดอันลักษณะว่าอันเล่นเกมเล่นหยังได้เหรียญทองก็เอาอัน เอาช็อกโกแลตนี่ล่ะเป็นรางวัลให้กัน เพิ่มความอ้วนให้กันและกันจ้ะม้วนบานอันนี้ นี่ไง ออกมาแล้ว เป็นเงินยูโรจ้า เงินยูโรเงินยูโรสองยูโรสองยูโรเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ห้าสิบบาทบ่นี่ล่ะจ้ะประมาณ ห้าสิบหกสิบบาท สองยูโรจ้ะ กินลงไปจ้ะความอ้วน เพิ่มลงไปอันนี้เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะเป็นไอเนี่ยบ้านเฮาก็มีเนาะเป็นผงผงข้างในนี่จ้ะ คิดว่าเป็นผงผงรสอันอย่าง ก็สิรสสตรอเบอรี่รสอันสับปะรดอันนี้นะนี่สตรอเบอรี่อันรสส้มก็สิตามรูปร่างมันน่ะเนาะ เปิดเบิ่งค่ะ เป็นผงผง เนี่ย แกะเบิ่ง หวานหวานพี่น้อง หวานหวานเนาะ อืม อ้วนแบบนี้แหละค่ะ โอ้สมสมหวานหวานสมสม โอ้ยบ่ไหวแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้อันสุดท้ายอันนี้ดุ่มเลยว่าทานซื้อมัน เปิดบังก่อนมันมีหลายสีเป็นช็อกโกแลตค่ะอันนี้นะ ใส่ในมีใส่ใน หลายคักหลายแน่พี่น้อง ใส่ยืด โอ้ยคือกันว้ายืดพี่น้องยืด กินบ่ไหวแล้วจ้า หมดแล้วหมดแนวสิอันโปรโมทแบบ เนี่ยร่วมกันแบบพี่น้องเอ้ย บ่แม่จักอีหยังเป็นอีหยังเนี่ยน้ำตาลล้วนๆแกะออกมาแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเด้อจ้ะเด้อ Yay Yao ก็เอา ของหวานเมืองฝรั่งมาให้เบิ่งว่ามันเป็นอีหยังแน่นี่ บ้านเขาก็มีส่ำนี่ล่ะของหวานนี่ ส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกน้ำตาลดอกเดี๋ยวมีโอกาสมื้อหลังได้ไปร้านอัน ร้านขายพวกลูกอมสีๆแบบตักแบบตักสีสิไปลอยท้ายมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตาม อันคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณที่ติดตามเด้อค่ะสวัสดีจ้า